อันนี้อะไรเนี่ย ก้อนดินหรือมันฝรั่ง หัวเล็กๆแปลกๆอ่ะดูสิ มีอีกไหม เออ วันนี้ตอนนี้ฝนไม่ตกก็เนี่ยนะ เออ มีมีข้างล่างมีหน่อย แน่ ดูดูดูนี่ อ่า มีอีกป่ะล่ะ ดูสิ <laughs> นี่มีอันเล็ก น่ารัก มีอีกไหม ให้ดูเพื่อนๆดู ปลูกไว้ในไอ้ไอ้คล้ายๆเป็นกระป๋องนะ ข้างล่างจะมีอีกไหมเพื่อนโอ้ย ตายแล้วดินกระชอกมาที่พื้น เดี๋ยวต้องทำความสะอาดแล้วเนี่ย อ่ะ จะมีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเอามือล้วงไปลึกๆหน่อย เพราะว่าบางทีมันอาจจะอยู่ลึกๆก็ได้ เราจะจับไม่ถึง อืม ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย ท่าทาง หมดแล้วป่ะ ไม่มีแล้วล่ะ ข้างล่างนี่